สวัสดีครับ ผมเจมส์ ตลิ่งชันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเดินทางไปซื้อเครื่องเงินนะครับ เป็นขันเงินโบราณนะครับ มีหลายชุดเลย สำหรับคลิปนี้ผมเดินทางมาจากภาคใต้เลยนะครับ จังหวัดพัทลุงบ้านเกิดผมนะครับ น้องคนนี้ดีมากเลยครับ รอผมตั้ง 15 วันนะครับ กว่าผมจะเดินทางมานะครับ เนื่องจากผมรอเด็กๆปิดเทอมนะครับ รอรับเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นัดทำการซื้อขายกันที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดราชบุรีนะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่มีของเก่าของโบราณนะครับเหรียญไทยและต่างประเทศนะครับ ต้องการขายนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook เจมส์ ตลิ่งชันรูปโปรไฟล์ใส่แมสสวมหมวกสีแดงนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0650340280 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ซื้อขายกับผมนะครับ ไม่รู้ราคาไม่เป็นไรนะครับ ส่งภาพมาประเมินราคานะครับ รับประกันได้ราคาที่พอใจไม่กดราคาแน่นอนครับ ตอนนี้ผมได้พักอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับลูกค้าในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าคุ้มค่าคุ้มเวลาคุ้มค่าน้ำมันนะครับ ผมจะเดินทางไปรับซื้อถึงที่เลยครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ผมก็รับซื้อเช่นกันนะครับ แค่ท่านส่งของมานะครับ ของตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับ ท่านรอรับเงินเลยภายใน 10-20 นาทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ